นาจในการตัดสินใจในโรงเรียนนะคะ บุคคลที่มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนก็คือผู้บริหารโรงเรียนค่ะเด็กๆ ผู้บริหารโรงเรียนได้แก่ ครูใหญ่หรือผู้อำนวยการโรงเรียน การที่โรงเรียนจะพัฒนาเพียงใดเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้บริหารโรงเรียน และความร่วมมือของครูและนักเรียนทุกคนนะคะ ผู้บริหารโรงเรียนมีบทบาทและอำนาจการตัดสินใจที่สำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ ทำให้โรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เช่น มีต้นไม้ร่มรื่น มีอุปกรณ์การเรียนที่เพียงพอ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูแลนักเรียนพิการ นักเรียนด้อยโอกาส และนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ให้ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ เสริมสร้างพัฒนาการของนักเรียนทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และส่งเสริมลักษณะนิสัยที่ดีให้แก่นักเรียน คุ้มครองไม่ให้มีการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของนักเรียน ร่วมมือกับชุมชนในการอนุรักษ์ประเพณี ศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่นและของชาติ แสวงหาวิธีการดำเนินงานที่จะทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติที่สำคัญของผู้บริหารโรงเรียน ที่จะทำให้โรงเรียนเจริญก้าวหน้านะคะเด็กๆ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ต้องมีความยุติธรรม ต้องมีความรู้ความสามารถ ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต ต้องมีความอดทนอดกลั้นและมีความรับผิดชอบ ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น ต้องเสียสละเพื่อส่วนรวม และต้องพูดจาสุภาพและให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ผู้มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในชุมชน การบริหารชุมชน คือการบริหารหมู่บ้านและการบริหารตำบล หมู่บ้านและตำบลจะเจริญก้าวหน้าเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารหมู่บ้านและตำบล สำหรับผู้มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจบริหารงานของหมู่บ้าน ได้แก่ ผู้ใหญ่บ้าน ส่วนผู้ที่มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจบริหารงานของตำบล ได้แก่ กำนัน นอกจากนี้ยังมีผู้นำท้องถิ่นอื่นๆ ซึ่งมีบทบาทสำคัญ เช่น แพทย์ประจำตำบล ผู้นำทางศาสนาในตำบล หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เรามาดูผู้ใหญ่บ้านกันก่อนนะคะเด็กๆ ผู้ใหญ่บ้านเป็นบุคคลที่ประชาชนในหมู่บ้านเลือกเข้ามาเพื่อทำหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน โดยดูแลควบคุมลูกบ้านให้ปฏิบัติตามกฎหมาย และส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่น กำนัน กำนันเป็นบุคคลที่ประชาชนในตำบลเลือกขึ้น เพื่อทำหน้าที่บริหารงานระดับตำบล ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในพื้นที่ที่รับ แพทย์ประจำตำบล แพทย์ประจำตำบลมีหน้าที่ในการเฝ้าระวัง ป้องกันและรักษาโรคในตำบล และดูแลไม่ให้ในตำบลมีแหล่งแพร่เชื้อโรค และแจ้งให้ทางอำเภอทราบเมื่อมีโรคระบาดร้ายแรงเกิดขึ้น เช่น อหิวาตกโรค โรคพิษสุนัขบ้า ไข้หวัดใหญ่ หรือไข้เลือดออกค่ะ ผู้นำทางศาสนา ในพระพุทธศาสนาได้แก่พระสงฆ์ ในศาสนาอิสลามได้แก่อิหม่าม ในศาสนาคริสต์ได้แก่บาทหลวง ผู้นำทางศาสนามีบทบาทเกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนา รวมทั้งอบรมสั่งสอนให้ศาสนิกชนทำความดี ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอน สร้างสันติภาพและความสงบสุขภายในชุมชน ลองคิดดูจ้า ผู้บริหารโรงเรียนมีหน้าที่อย่างไรคะ ระหว่างข้อที่ 1 สอนหนังสือนักเรียน ข้อที่ 2 ดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียน หรือข้อที่ 3 บริหารงานภายในโรงเรียน เฉลย ตอบข้อ 3 ค่ะ ลองคิดดูจ้า ถ้าเกิดว่าในหมู่บ้านของนักเรียนไม่มีผู้ใหญ่บ้านดูแล จะส่งผลอย่างไรต่อชุมชนคะ ระหว่างข้อที่ 1 ชุมชนจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว หรือข้อที่ 2 ชุมชนจะเกิดความวุ่นวาย หรือข้อที่ 3 ชุมชนจะสงบสุข เฉลย ตอบข้อ 2 ค่ะ